การมาของ OPPO Find N3 ครับทำให้ตอนนี้ตลาดมือถือจอพับที่เป็นลักษณะ พับเหมือนหนังสือสมุดหรือเป็นสไตล์โฟนะครับในบ้านเราตอนนี้เนี่ยมีคู่แข่งของ Samsung Galaxy Z Fold 5 ขึ้นมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับเราจะมาทดลองเปรียบเทียบนะครับว่าคู่แข่งรายใหม่นะครับของ Samsung อย่าง OPPO Find N3 นั้นมีจุดเด่นมีข้อดีข้อเสียหรือว่ารวมๆแล้วเนี่ยสามารถสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Samsung Galaxy Z Fold 5 ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูทีละหัวข้อกันไปเลยครับ สำหรับ OPPO Find N3 นะครับเมื่อเทียบเรื่องของลักษณะตัวเครื่อง ความบาง ตอนที่กางออกมาแล้วนะครับต้องบอกว่า Find N3 นั้นมีความบางของตัวเครื่องนะแค่ตัวเครื่องอะบางกว่า เพราะอยู่ที่ 5.8 มิลลิเมตรครับในขณะที่ตัวของ Z Fold 5 ตอนกางแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.1 มิล ซึ่งอันนี้เอาแค่ตัวเครื่องนะครับไม่ได้นับรวมส่วนของตัวโมดูลกล้องเพราะถ้าเกิดเทียบตรงกล้องเนี่ยฝั่งของตัว Find N3 อาจจะหนากว่าได้ ซึ่งนี่เป็นมิติของตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับไม่รวมตัวของโมดูลกล้องเรื่องความบางอันนี้ OPPO Find N3 ได้ไปครับรวมถึงตอนพับเครื่องด้วยนะครับผมที่ถ้าเกิดว่าพับเครื่องมาแล้วนะครับลองเทียบกันนะครับตัวเครื่องโดยรวมทั้งหมดเนี่ย Find N3 ก็ดูจะ มีความบางกว่าเล็กน้อยเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของขนาดความบางตัวเครื่องนั้น OPPO Find N3 ได้ไป1คะแนนส่วนเรื่องของงานดีไซน์นะครับการออกแบบตัวเครื่องอันนี้ต้องบอกว่าโดยรวมๆแล้วนะครับผมว่าสวยทั้งคู่แต่ความลงตัวทางด้านงานออกแบบนะครับผมแอบรู้สึกว่าตัวของ Z Fold 5 นั้น มีความสวยงามในเรื่องของการเก็บ detail แล้วก็ส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยมันดูเรียบหรูกว่าในขณะตัว Find N3 นั้นโอเคแหละครับคุณได้กล้องใหญ่ก็จริงแต่ผมว่าในเรื่องของการออกแบบนั้นยังรู้สึกว่า มันดูนูนดูใหญ่ไปนิดนึงเพราะฉะนั้นครับในหมวดการออกแบบความสวยงามดีไซน์ภายนอกเนี่ยผมให้ Z Fold 5 แล้วกัน ส่วนจอด้านนอกมิติและการแสดงผลครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าฝั่งของ OPPO นั้นได้เปรียบเพราะว่ามีจอด้านนอกที่ขนาดใหญ่กว่านะครับผมแสดงผลเต็มพื้นที่กว่าแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้สมาร์ทโฟนครับรวมถึงที่ลองจับ Z Fold กันแล้วก็อาจจะรู้ว่าแม้ว่าฝั่ง Samsung พยายามจะขายตัวหน้าจอนอกนะครับให้มันมีขนาดกว้างขึ้นไม่ได้ผอมสูงเหมือนตัวแรกๆก็ยังรู้สึกว่าจอด้านนอกรู้สึกว่าแอบผอมกว่าหน้าจอปกติทั่วไปอยู่ประมาณหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นจอด้านนอกวันนี้ผมให้ Find N3 ครับ ส่วนจอด้านในนะครับเปิดออกมาทั้ง2เครื่องก็ต้องบอกว่าฝั่งของ OPPO Find N3 นั้นดูมีขนาดใหญ่กว่าใช่ไหมครับแต่ว่าในตอนที่เปิดใช้งานเปิดแอปกันจริงจังเนี่ยผมให้ฝั่งของ Samsung Galaxy Z Fold 5 ครับแม้จอจะเล็กกว่าแต่เลือกใช้เรื่องของกล้องซ่อนใต้หน้าจอครับทำให้ตัวกล้องด้านในเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับว่ามีกล้องอยู่แต่ฝั่ง OPPO Find N3 เลือกใช้เป็นกล้องแบบเจาะรูนะครับอยู่ที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับผมก็เลยจะเห็นว่ามีรูกล้องอยู่ซึ่งเอาจริงมันก็แอบหลบมุมเหมือนกันไม่น่าเกลียดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเทียบกันแล้วก็ผมก็ให้ Z Fold 5 ชนะไปในหัวข้อนี้นะครับ และเมื่อกางจอออกมาแบบนี้นะครับ จุดหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่ายังไม่ชอบมือถือจอพับ เพราะว่าเรื่องของรอยพับที่มันค่อนข้างจะเห็นชัดนะครับ ซึ่ง Samsung Galaxy Z Fold 5 ครับ ก็ยังคงมีรอยพับที่ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ แตกต่างจากฝั่งของ OPPO Find N ครับที่มีการออกแบบตัว Flexion Hinge มาทำให้เรื่องของรอยพับบนหน้าจอนั้น แทบจะมองไม่เห็น แถมตอนที่ลูบผ่านครับก็แทบจะไม่รู้สึกเลยด้วย เมื่อเทียบกับ Samsung นะครับที่แค่เอานิ้วลากผ่านก็รู้สึกว่ามันสะดุดแล้วนะครับกับร่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นในหมวดนี้นะครับ Find N3 ชนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักครับ รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามือถือจอพับเนี่ยน้ำหนักมักจะมากกว่าสมาร์ทโฟนบาร์ท้ายทั่วๆไปนะครับ แม้ว่ารอบนี้ Samsung Z Fold 5 พยายามปรับมาแล้วครับ 253 กรัม เอาจริงก็ไม่ได้หนักกว่า iPhone ตัว Pro Max สักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าฝั่งของตัว OPPO Find N3 เนี่ยสามารถทำน้ำหนักนะครับได้เบากว่าครับ อยู่ที่ 239 กรัมเท่านั้น แม้ว่าจะมีการใส่โมดูลกล้อง พร้อมกับตัวกล้องซูมขนาดใหญ่มา แต่ก็ทำน้ำหนักออกมาได้ดีกว่าเบากว่า เพราะฉะนั้น Find N3 ชนะ ต่อมาคือเรื่องของความทนทานนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวของบานพับ ซึ่งผมว่าทั้งคู่เนี่ยก็เคลมหลักแสนครั้ง แต่ว่า Find N3 นี่เคลมมาระดับล้านครั้งนะครับ แต่เรื่องตัวบานพับเนี่ยสำหรับการใช้งานทั่วไป 2 ปี 3 ปี ยังไงผมว่าโอกาสที่จะพังเนี่ยมันน้อยมาก เลยไปโฟกัสที่เรื่องของความทนทานในการใช้งาน อย่างเช่นเรื่องของมาตรฐาน IP rating ซะมากกว่านะครับ ซึ่งฝั่งของ Samsung Galaxy Z Fold 5 มาพร้อมมาตรฐาน IPX8 ครับ ทนน้ำลักษณะที่ว่าจมลงไปในน้ำได้เลยนะครับ ยังไม่พัง แต่ฝั่ง OPPO Find N3 อยู่ที่ IPX4 ครับ คือกันพวกเรื่องน้ำหก น้ำหยดละอองฝนเท่านั้นเอง แม้ว่าตัวบานพับจะทดสอบมาเป็นระดับล้านครั้งก็จริงนะครับ แต่ในฝั่งความทนทานเนี่ย ผมเอาเรื่องของน้ำเป็นหลักแล้วกัน ให้ Samsung Galaxy Z Fold 5 ครับ มาถึงส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ อันนี้ต้องบอกว่า One UI กับ ColorOS เองก็มีจุดเด่นที่แตกต่างออกไปนะครับ เรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานฟังก์ชันฟีเจอร์ ผมมองว่าทำออกมาได้ดีใกล้เคียงกันนะครับผมในเรื่องของความลื่นไหล แล้วก็รูปแบบฟีเจอร์ที่มีมาให้นะครับ เรื่องของ OS เนี่ยผมให้ 1 คะแนนเท่ากัน ส่วนเรื่องของ multitasking นะครับ อันนี้ Samsung ก็โดดเด่นเป็นผู้นำมาโดยตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดแอปพลิเคชันได้หลายหน้าต่างนะครับ แต่ว่ารอบนี้เหมือนกันอีกแล้วครับ เป็นฝั่ง Oppo Find N3 ที่มีโซลูชันใหม่มา กับการออกแบบให้ตัวระบบนะครับ เราสามารถจะเปิดแอปพลิเคชันโอเคเลยอาจจะเปิดได้ประมาณ 3 แอป คือน้อยกว่า แต่ว่าตัว Boundless View นะครับที่เราสามารถจะปรับขนาดแอปพลิเคชัน เปลี่ยนไซส์ให้มันใหญ่ได้เต็มหน้าจอแบบนี้นะครับ expand ทุกแอป ให้สามารถดูได้แบบเต็มจอแบบนี้ได้นะครับ นี่ และกดสลับไปมาก็สะดวกด้วยนะครับผม อันนี้ผมว่าเป็น option หนึ่งที่ทำให้ตัว multitasking มันน่าสนใจและน่าใช้งานบนมือถือที่เป็นไซส์กึ่งแท็บเล็ต folding แบบนี้นะครับมากกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของ multitasking เบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมให้ Find N3 ชนะ Z Fold 5 เอาไป1คะแนน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของความยืดหยุ่นของระบบ multitasking นะครับ อันนี้ฝั่ง Oppo ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ไม่ใช่แอปทุกตัวที่รองรับการขยายหน้าจอหรือปรับขนาดไซส์ได้นะครับ แอปบางตัวไม่สามารถเปิดแบบแบ่งหน้าจอแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของความยืดหยุ่น ความสะดวกในการใช้งาน multitasking นะครับกลายเป็นฝั่ง Samsung ที่ยืดหยุ่นมากกว่า รองรับแอปพลิเคชันทุกตัวนะครับ สามารถจะไปเปิดแบบปรับ resize หน้าจอนะครับหรือหมุนเปลี่ยนตำแหน่งย่อขยายขนาด อันเนี้ยฝั่งของ Samsung ได้เปรียบ แล้วก็แน่นอนว่าทำได้ดีกว่า เอาคะแนนเรื่องของความยืดหยุ่นของ multitasking ไปเลย อีกเรื่องหนึ่งที่เราบรรดาผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน Android นะครับมักจะบ่นกันก็คือตัวซอฟต์แวร์ของระบบที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันสะอาดแค่ไหน มัน clean มันลื่นประมาณไหน มี bloatware ติดมาหรือเปล่านะครับ ตรงจุดนี้นะครับต้องบอกว่าฝั่งของ Samsung นั้นโอเคแม้จะมี bloatware มาบ้าง แต่ก็จะเป็นพวกซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานอยู่แล้ว อย่างพวก Facebook IG อะไรพวกนี้นะครับ แต่เมื่อเทียบกับฝั่งของ Oppo แล้วนะครับผม อันนี้คือต้องบอกว่าเรื่องของตัว bloatware นั้นเราเห็นกันได้จากในระบบเลยครับ ก็คือตัวแอป Market เนี่ยมักจะมาพร้อมกับชุดแอป ชุดเกมที่เห็นแล้วก็เราคงไม่โหลดมาใช้งานอะแต่มันมาอยู่ในเครื่องแล้ว แล้วถ้าคุณไปเปิดแอป Market ยอมรับข้อตกลงเมื่อไหร่แล้วก็เราจะลงติดตั้งแอปพลิเคชันกับเกมพวกนั้น โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ แอบลงให้เองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรื่องของความสะอาดระบบนะครับ อันนี้ฝั่งของ Samsung ชนะไป bloatware น้อยกว่า แต่มีจุดหนึ่งนะครับที่ฝั่งของตัว Samsung นั้นได้เปรียบในเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการ ก็คือตอนนี้เนี่ยฝั่งของ One UI นะครับมันมี Ecosystem แล้ว Samsung มีอุปกรณ์ที่อยู่ในเครือมากมายครับ ทั้งพวก Galaxy Watch หูฟัง แล้วก็การที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นได้อย่าง Samsung DeX นะครับ ก็เลยมองว่าในฝั่งเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ One UI นั้นมันมีฟังก์ชันฟีเจอร์ Ecosystem ที่ครบเครื่องมากกว่าครับ อันนี้คือเป็นข้อได้เปรียบในด้านซอฟต์แวร์ที่ตรงนี้ Samsung ได้ไป 1 คะแนนครับ มาต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้าง ยกขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนก็บอกว่า โอ้ย Samsung จะเอาอะไรมาสู้ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันเป็นทีละหัวข้อดีกว่าว่าคะแนนจะออกมาเป็นยังไง เริ่มที่เรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ อันนี้จบเลยก็ได้ ชุดกล้องของ Oppo เจ๋งกว่าแน่นอนครับ ทั้งตัวเซ็นเซอร์หลักนะครับ Sony Lytia ความสามารถประสิทธิภาพใกล้เคียงเซนเซอร์1นิ้วมากๆเลย ผมถ่ายแล้วชอบมาก แถมตัวกล้อง Ultra Wide กับ Telephoto ก็ได้ความละเอียดสูงมาทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งตัวฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ย Oppo เอาไป ส่วนการใช้งานเรื่องของตัวกล้องแล้วก็ซอฟต์แวร์ในการพลิกกางหน้าจอใช้กล้องหลังมาถ่ายเซลฟี่หรือว่าการโชว์ preview จากตัวจอนอกเวลาที่เรากางเครื่องออกมานะครับ อันนี้ทั้งคู่ทำได้ดีทั้งหมดนะครับ ผมก็ให้เสมอกันที่โหมดการใช้งานกล้องทั้งตอนพับและก็กาง ส่วนกล้องเซลฟี่ด้านหน้าครับตรงนี้โอเคแหละฝั่ง Samsung ความละเอียดน้อยกว่านะครับผมแต่ว่าเอาจริงแล้วตอนที่ถ่ายภาพมาเรื่องของการรวมแสงแล้ว ตัวพิกเซลที่ถ่ายออกมาจริงๆก็จะใกล้เคียงกันนะครับประมาณ 10 ล้าน 12 ล้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับ ตัวกล้องหน้าเซลฟี่นั้นผมให้เสมอกันในเรื่องของการถ่ายภาพและก็ระยะ ส่วนตัวกล้องเซลฟี่ด้านในนะครับอันนี้แหละครับที่อาจจะเป็นฝั่งของ Samsung ที่น่าจะเสียเปรียบ เพราะว่าเลือกทำให้จอด้านในมันสวยใช่ไหม แล้วก็ใช้เป็นกล้องเซลฟี่ด้านในที่แบบ under screen camera หรืออยู่ใต้จอ เพราะฉะนั้นเรื่องของความคมชัด ความสว่าง สู้กล้องแบบเจาะรูบน Find N3 ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของกล้องเซลฟี่ด้านใน อันนี้ฝั่งของ OPPO Find N3 ก็ชนะไปครับ แต่คนอาจจะถามนะครับว่าไอ้กล้องเซลฟี่ด้านในเนี่ยมันใช้ตอนไหนคงไม่มีการมาถ่ายเซลฟี่แบบนี้หรอก คือต้องบอกว่าเอาไว้ใช้ตอนวิดีโอคอลเป็นหลักครับ ผมเองก็เคยเจอมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใช้วิดีโอคอลกันแล้วเวลากางออกมาเนี่ย คือเราดูสไลด์ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอากล้องถ่ายไปด้วย เขาบอกว่าทำไมภาพดูไม่ค่อยชัด ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าแสงไม่พอตัวของ Samsung Z Fold 5เนี่ยกล้องด้านในมันจะเริ่มมี noise ให้เห็นนะครับ แต่ว่าของฝั่ง Oppo เนี่ยกล้องด้านในคมชัดแจ๋วเลย ในส่วนของฟังก์ชันฟีเจอร์กล้องนะครับ พวกโหมด Portrait โหมด Pro เอาจริงแล้วก็ถือว่ามีฟีเจอร์เยอะพอๆกันนะครับ ฝั่ง Samsung ก็มี Director View ฝั่งนี้ก็จะมี Expand Mode เรียกว่ามีฟีเจอร์ที่แตกต่างออกไปนะครับ แต่รวมแล้วผมถือว่าความสามารถในการใช้งานลูกเล่นเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ พวกโหมด Pro พวก Long Exposure อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของฟีเจอร์กล้องผมให้เสมอกันดีกว่า คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของการซูมนะครับ อันนี้คือเห็นอยู่ชัดเจนนะครับว่ากล้องใครซูมได้ไกลกว่า ด้วยตัวเซ็นเซอร์ของ Telephoto ที่ขนาดใหญ่ และก็เลนส์ที่เป็นแบบ Periscope ด้วยนะครับทำให้ฝั่ง Samsung ครับ Z Fold 5 อันนี้คือ 5 เท่าก็โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าขยับไปเกินแบบระยะ 10 เท่านี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ว่าฝั่งของ OPPO Find N3 ครับ อันนี้คือสามารถจัดได้ที่ 10-20 เท่าสบายๆ มาถึงเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างครับ อันนี้ก็กลายเป็นว่าฝั่ง Samsung นั้นกลับมาทำคะแนนตีตื้นได้นะครับ ทั้งเรื่องของความละเอียดสูงสุดที่ Samsung Z Fold 5 นะครับ สามารถใช้งานและถ่ายได้ กล้องหลังสูงสุดก็คือไต่ไปถึง 8K 30 เฟรมครับ ถ่ายออกมาได้เนียนเลย กล้องหน้าก็ยังสามารถถ่ายที่ความละเอียด 4K 60 เฟรมได้นะครับ ในขณะที่ฝั่ง Oppo นั้นความละเอียดวิดีโอถูกจำกัดที่กล้องหลังแค่ 4K 60 ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ 4K 30 เท่านั้นเอง ส่วนลูกเล่นในการถ่ายวิดีโอการซูมการสลับเลนส์ครับจริงทั้งคู่นี้ก็ทำได้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าฝั่งของ Samsung เนี่ยมันยังสามารถที่สลับมาใช้งานกล้องหน้าและสลับไปกล้องหลังแบบต่อเนื่องได้นะครับโดยไม่ต้องกดหยุดคลิปนะครับอันนี้ก็เลยเป็นว่าฝั่งหมวดลูกเล่นในการถ่ายวิดีโอนั้นกลายเป็น Samsung Z Fold 5 ได้คะแนนไปครับส่วนเรื่องของตัวอย่างภาพถ่ายนะครับที่ลองไป test กันมาซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะขึ้นอยู่กับใครชอบในภาพโทนสีไหนสไตล์ไหนครับระหว่าง Samsung กับตัวของ Oppo ที่ co กับ Hasselblad นะครับผมอันนี้ผมให้เป็นคะแนน blank จากผมแล้วกันนะให้คนที่ดูนะครับเป็นคนเลือกตัดสินใจดีกว่าว่าชอบโทนสีของค่ายไหนแล้วก็ให้คะแนนของค่ายนั้นไปเลยแล้วกัน ในส่วนแบตเตอรี่นะครับแม้ว่า Oppo ความจุแบตเตอรี่จะสูงกว่าคือ 4,800 มิลลิแอมป์นะครับเทียบกับ Samsung Z Fold 5 ที่ 4,400 มิลลิแอมป์แล้วแต่เรื่องของอายุการใช้งานตัวแบตเตอรี่นั้นถือว่าใกล้เคียงกันครับต่างกันไม่เยอะผมให้เสมอกันในเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องและก็แบตเตอรี่แต่ว่าเรื่องของความไวในการชาร์จครับอันนี้กลายเป็นฝั่ง Oppo ที่ให้ SuperVOOC 67 วัตต์มานะครับซึ่งด้วยสเปคเองก็ชาร์จไวกว่าอยู่แล้วนะครับคือจริงๆในหมวดนี้นะครับอยากให้ Oppo 2 คะแนนด้วยซ้ำเพราะว่านอกจากชาร์จไวกว่ายังแถมหัวชาร์จมาในกล่องด้วยแต่จากกฎของเรานะครับก็แค่ได้คะแนนเดียวนะครับสำหรับหมวดนี้หมวดชาร์จไว Oppo Find N3 ในส่วนของประสิทธิภาพตัวเครื่องสเปคนะครับอันนี้คือคงไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรกันเยอะแยะเพราะว่าทั้งคู่นั้นใช้ชิปตัวเดียวกันคือ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับอาจมีแตกต่างกันเรื่องของสเปคเล็กน้อยครับ RAM 12 RAM 16 ซึ่งตอนที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันหรือว่าเล่นเกมมันก็คงไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนักนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพตัวเครื่อง performance เนี่ยผมให้เสมอกันครับ1ต่อ1อีกเรื่องนึงที่ฝั่งของแฟนๆ Android ครับน่าสนใจกันคือเรื่องของการการันตีอัปเดตซอฟต์แวร์ครับว่าจะไปต่อได้กี่เวอร์ชันกัน Samsung นั้นนะครับไว้ใจได้อยู่แล้วเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ตอนนี้เหมือนกับจะขยับมาเป็น 4 ปี 5 ปีกันแทบทุกรุ่นแล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเรือธงอย่าง C4 แบบนี้นะครับต้องมีอย่างน้อย 4 เวอร์ชันหรือ 5 เวอร์ชันแน่นอนถ้าฝั่ง Oppo เองนะครับรอบนี้ก็การันตีให้นะครับประกาศบนเวทีเลยว่าจะอัปเดตให้ 4 เวอร์ชัน Android 5 ปี Security Patch นะครับแต่ทางฝั่ง Oppo เองก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบเร็วนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับทุกคนเลยว่าเฮ้ยการประกาศ Oppo ตัวนี้ มั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผมให้ทุกคนตัดสินใจให้คะแนนเองดีกว่าครับในฝั่งตัวการอัปเดตซอฟต์แวร์ ก็หวังว่าตัวคลิปนี้นะครับจะช่วยให้หลายคนที่กำลังมองหาตัดสินใจซื้อมือถือจอพับที่เป็นแบบพับใหญ่สไตล์โฟแบบนี้นะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า ระหว่าง OPPO Find N3 แล้วก็ Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับดูจากคะแนนข้างต้นแล้วชอบตัวไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถกเถียงกันได้ตามสบายเลยว่าเฮ้ยฝั่งนี้ฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นี้ผมให้ Samsung ชนะ ฝั่งนี้ผมให้ Oppo ชนะมากกว่าหรือเปล่า ยังไงก็สามารถลองให้คะแนนเองแต่ละหมวดแล้วก็ลองลงคะแนนออกมาดูนะครับแล้วมาเปรียบเทียบกันดู และนี่คือทั้งหมดนะครับกับการรีวิวเปรียบเทียบนะครับในทุกมิติของ OPPO Find N3 ครับจอพับน้องใหม่ที่มาท้าชิงบัลลังก์กับ Fold 5 ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นค่ายที่ครองบัลลังก์มือถือจอพับแบบพับใหญ่มายาวนานในบ้านเราครับเพราะว่าเพิ่งมีขายแค่ยี่ห้อเดียว แต่ตอนนี้มีผู้ท้าชิงเข้ามาแล้วนะครับกับ OPPO Find N3 ก็เชื่อว่าพอมีคู่แข่งแบบนี้นะครับการแข่งขันของสมาร์ทโฟนจอพับในบ้านเราน่าจะสนุกขึ้นและตื่นเต้นมากกว่านี้แน่นอนนะครับวันนี้ผมพัดและพวกเราทีมงานdroidsansนะครับขอลาไปก่อนแล้วมีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมตรงไหน หรือมีข้อเสนอแนะก็สามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ